สวัสดีครับ มาฝึกพูดหรือออกเสียงภาษาอังกฤษนะครับ ในศัพท์เพิ่มเติม ดัง ดัง aloud aloud แปลว่าดังนะครับ ระวัง ระวัง beware beware หรือ watch out watch out คำนวณ คำนวณ calculate calculate ดีเป็นพิเศษ ดีเป็นพิเศษ deluxe หรือ deluxe ระยะที่ได้ยิน ระยะที่ได้ยิน ear shot ear shot เคราะห์กรรม เคราะห์กรรม fate fate หรือ fortune fortune การฉลอง การฉลอง gala gala เช่น dinner gala นะครับ ลูกครึ่ง ลูกครึ่ง half breed half breed หรือ half blood half blood สิ่งลวงตา สิ่งลวงตา illusion illusion เสื้อยืด เสื้อถัก เสื้อยืด เสื้อถัก jersey jersey เจ้าของที่ดิน เจ้าของที่ดิน land owner land owner คนบ้า คนบ้า madman madman สายตาสั้น สายตาสั้น nearsighted nearsighted หรือ short-sighted short-sighted เจ้าหนี้ เจ้าหนี้ ผู้รับเงิน obligee obligee ลูกหนี้ ลูกหนี้ obligor obligor บัณฑิต บัณฑิต pandit pandit ความหมายเหมือนกันคือนักปราชญ์นะครับ พูดเลี่ยง พูดเลี่ยง quibble quibble คือพูดอ้อมค้อมนั่นเอง พูดเพ้อเจ้อ พูดเพ้อเจ้อ rave rave เงินเดือน เงินเดือน salary salary คือได้มาครั้งละหนึ่งเดือน ไหวพริบ ไหวพริบ cleverness cleverness ยังไม่เกิด ยังไม่เกิด unborn unborn ไม่มีรสชาติ ไม่มีรสชาติ vapid vapid เซ เซ wobble wobble หาว หาว yawn yawn ไข่แดง ไข่แดง yolk yolk ไข่ขาว ไข่ขาว albumin albumin ความกระตือรือร้น ความกระตือรือร้น zeal zeal ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ